มาจะได้ลุ้นเงินกับเขาไหม ลองเปิดดูนะครับใครสนใจยังไงก็ทักมานะฮะ มีเปิดไว้ไหมดู เหรียญที่หนึ่งว่ากันเลยแล้วกันไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลง มา เจริญพรกลาง หลวงพ่อพัฒน์จัดสร้างนะครับ ของสุพรรณการันตีพระสวยแน่นอน มา ห้าจุดห้า ครับ ปีกเครื่องบินครับ นี่ฮะ นะครับมา ไปกันเร็วๆเลย เหรียญที่สองครับ พิมพ์เต็มองค์พิมพ์ครึ่งองค์ พิมพ์ป้องอ้อย อะไรยังไง ลองดูกัน ปึ๊บ สี่จุดห้า ทองฝาบาททองทิพย์ เต็มองค์ ป้องอ้อย นะครับ เลขอะไรเอ่ย ห้าศูนย์สามแปดนะครับ มาเหรียญที่สองผ่านไป เหรียญที่สาม กล่องขวางเหลือเกิน มา เหรียญที่สามนะครับ ว่ากันไงเนื้อเงินเนื้อนวะ อาตะก้าลงยาเฮ้ยนี่หนักๆน่าจะนวะเปล่า นะฮะหกจุดแปด ทองแดง ดูครับสวยไหม สวยนะแต่ว่าไม่มีลงยา ตัวเลขไปไกลเลยครับสามเจ็ดศูนย์เก้า มา เลขที่สี่โหนี้เบา อันนี้เบา เบาคงไม่ใช่เนื้อเงิน เบาคงจะเป็น ปีกเครื่องบินป่ะ ปึ๊บเอ้ยเอ้ยมีทิชชู่รอง มีทิชชู่รอง ปึ๊บ เอาแล้วครับ เงินหน้าทองคำหรือเปล่า พิมพ์เต็มองค์ นั่นไงครับเบอร์หนึ่ง เลข สามแปดศูนย์เก้าครับเงินหน้าทองคำครับ โอ้บอกว่าเหรียญเบาเป็นไง เงินหน้าทองคำมาแล้วครับ อ่าโหเปิดมาทั้งปี มาแล้วครับเงินหน้าทองคำ ใจหายใจคว่ำเลยเหรียญที่ห้ามา ไม่กล้าบอกเลยเหรียญหนักหรือเหรียญเบา ดูนะครับ เงินหน้าทองคำแตกแล้วเดี๋ยวปรับกล้องหน่อย กล้องก็จะความอีกไม่เคยมีอะไรพร้อมเลยฮะ หกจุดแปด ครับอะไรก็ได้ครับตอนนี้ ทองแดงครับ เลข หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เหรียญที่หก เหรียญที่หกครับ เพิ่ม สี่จุดห้า ลงยาไม่เคย เห็นไม่เคยเจอ ป้าบ พิมพ์ปองอ้อยฮะ ทองทิพย์มีนอนมีคอควายไหมนอนรอเรือไหมมีรอเรือ ไม่เป็นไรครับยังไงก็ได้ทีเด็ดไปละ เลข เก้าสองแปดนะครับนี่ พิมพ์ป้องอ้อยเต็มองค์ ทองทิพย์ หกละ ที่เจ็ด ขอลงยาหน่อยหรือไม่ก็นวะ ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่ลงยาก็นวะ มา สี่จุดห้า ไม่ได้ลงอีกแล้ว เหมือนเดิมทองทิพย์ป้องอ้อย เลขเจ็ด สองแปดสาม มาครับ เหรียญที่ แปด ลงยามา ลงยามาหลังเรียบครับ สี่จุดสี่ เนื้ออะไรกันทองทิพย์แน่นอน สี่จุดสี่ ป้องอ้อยครับ เต็มองค์ นะครับ เลข เลขอะไรเนาะ ดูครับหกแปดสองหกสาม มา สองเหรียญสุดท้าย รอคอยมาหนึ่งปีกว่า ได้เงินหน้าทองคำ อยากได้นวะหรือลงยาสักองค์ไว้นี่หนัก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  แน่มีรองอีกแล้ว หกจุดเจ็ด ทองแดงลมดำนะครับเห็นมีรอง นุกก็จะโดนอะไรเขาแล้ว สุดท้าย ท้ายสุด มา หนักแน่นอน เป๊ะ หกจุดแปด เหมือนเดิมครับ ทองแดงครับ เต็มองค์ เลข หนึ่งสามแปด หนึ่งสามหกแปดสอง ไม่มีลงยา มา เรียงก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หมดละ ได้ปีกเครื่องบิน ได้เงินหน้าทองคำได้ทองทิพย์บ้องอ้อย ทองแดง ลมดำทองแดง ผิวลุ้ง ก็ สุดท้ายนี้ก็นะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปกันอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไง ก็ทุกวันนี้อยู่เพราะรักและศรัทธาหลวงพ่อนะฮะที่เช่ากันไป ผู้สร้างจะเป็นยังไงก็ช่างเขาแล้วแต่ จองมาข้ามปียังไงก็แล้วแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่จองข้ามปีนะครับ ต่อไปก็หาซื้อตอนที่พระออกแล้วแล้วกันราคาถูกกว่าครับ โอเคครับขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ